แร่ Praseodymium Pr เป็นโลหะหายากในกลุ่มแลนทาไนด์ มีคุณสมบัติเด่นด้านแม่เหล็กและการเรืองแสง ใช้ในแม่เหล็กถาวร แก้วสีเขียว และเลเซอร์ออปติคัล แต่ไวต่อออกซิเดชันและต้องจัดเก็บอย่างระวัง ส่วนประกอบและคุณสมบัติพื้นฐาน สัญลักษณ์ Pr เลขอะตอม 59 มวลอะตอม 140.90765 กรัมต่อโมล ลักษณะ โลหะสีเงินขาวอมเขียว โครงสร้างผลึก หกเหลี่ยมแบบง่าย การจัดเรียงอิเล็กตรอน ร็อกเคน 4f3 6s2 จุดหลอมเหลว 935 องศาเซลเซียส จุดเดือด 3,520 องศาเซลเซียส ความหนาแน่น 6.77 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร สถานะของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ไม่เป็นกัมมันตรังสี Praseodymium ได้ชื่อจากภาษากรีก พราซิโอส สีเขียว และดิดิโมส ฝาแฝด เนื่องจากถูกแยกออกจากธาตุดิดิเมียม ซึ่งเคยเข้าใจผิดว่าเป็นธาตุเดียว คุณสมบัติเด่น แม่เหล็กสูงเมื่อผสมกับนีโอดิเมียม ใช้ในแม่เหล็ก NdPr ที่มีแรงดูดสูง เรืองแสงสีเขียว ใช้ในเลเซอร์และแก้วเรืองแสง ทนความร้อนและออกซิเดชันได้ดีเมื่ออยู่ในโลหะผสม ดูดซับรังสีอินฟราเรด ใช้ในแว่นตานิรภัยและเลนส์อุตสาหกรรม ข้อดี เสริมพลังแม่เหล็กถาวร ใช้ในมอเตอร์ EV และกังหันลม ให้สีเขียวสดในแก้วและเซรามิก ใช้ในเคลือบและวัสดุตกแต่ง ใช้ในเลเซอร์ออปติคัล เช่น เลเซอร์ Nd.YAG ที่ผสม Pr มีบทบาทในเทคโนโลยีสะอาด เช่น พลังงานหมุนเวียนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ข้อเสีย ไวต่อออกซิเดชันเมื่ออยู่ในรูปโลหะบริสุทธิ์ ต้องจัดเก็บในน้ำมันแร่หรือภาชนะปิดผนึก ต้นทุนสูงเมื่อใช้ในปริมาณมาก โดยเฉพาะในแม่เหล็ก NdPr การสกัดอาจมีสารปนเปื้อน เช่น ธาตุกัมมันตรังสีจากแร่โมนาไซต์ ไม่เหมาะกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมชื้น การนำไปใช้ แม่เหล็ก NdPr นีโอดิเมียม Praseodymium ใช้ในมอเตอร์ไฟฟ้า หูฟัง และกังหันลม แก้วและเซรามิกสีเขียว เช่น เคลือบฟันปลอมและวัสดุตกแต่ง เลเซอร์ออปติคัล เช่น Pr.YLF และ Pr.YAG แว่นตานิรภัยและเลนส์อุตสาหกรรม ดูดซับรังสีอินฟราเรด ตัวเร่งปฏิกิริยาและสารประกอบแม่เหล็ก ข้อควรระวัง จัดเก็บในบรรยากาศเฉื่อยหรือเคลือบผิว ป้องกันการเสื่อมสภาพ ควบคุมการสกัดและแปรรูป ป้องกันการปนเปื้อนสิ่งแวดล้อม ควรมีระบบรีไซเคิล ลดการพึ่งพาการขุดแร่ใหม่ ตรวจสอบแหล่งแร่เพื่อหลีกเลี่ยงการนำเข้าจากพื้นที่เสี่ยง